เจ้าเจ้า วังเตาะเมโจจานฟ้าเผยจะมาลึงมือไว้จำลำกว่าที่แกงกัดว่าถึงเทงหลาละดูแรงขึ้นก็พ่อแห่งหิวใจ เกิดกาโหมันใด เทินดินไว้จงองบ่มีนอเดี๋ยวนี้จะว่าใครรอตั้งแต่เก่าว่าปันเจ้าตุปีหนุ่ม ขึ้นตุปีเจ้าอุ่นจริงยำเบอร์จุงโตตานเอาจุงโตเลมาเข่าจุงปูมาพาเกิดอันว่ามาเกิดตอนในใส่ไปเมมาดาที่ว่าเก่งคำเมนี่กินมาดาเกิดจุงเมเจ้า นาบาดเดียววันนี้พอหักเจ้าพี่ไว้ที่ว่าโตปอหนุ่มสามนุ่นโตปอนั้นสามนุ่นนี่ปินปอลักโปโตลงเจ้าจุงจีและตูปีบุญจีกาจอยคำที่ยิ่งเจ้าเกิดอ่อนที่ว่ายอดเขาก็ได้ตาโดยนิ่งมีคำอ่อนอันนี้ปินที่ยิ่งปะแลเกี่ยวจอความปอดตุ้มตานอยู่ขึ้นนี้ตุ้มตานแทบเจมเดี๋ยวนี้จะได้เจ็ดเลเจงที่อยู่กินเหตุต่างได้เกิดบ้านลูกนี้ผู้เขตย่างมูล นาบาดเดียววันนี้ถึงจะเมื่อนาบุจักป่าจุงเอาตุ้มโตเลเข่าจุมปูมาพาเจิดมาเกิดห้องในโลกตุ้มตานเจ้าอายุเจ้าเกมาถึงเวลาเลยอายุตอนนี้ถึงป11มีใครปองนอวันถึงยาเพื่ออายุตอนนี้เข่า12เอาตุ้มโตเข่าอารามและอยู่วัด ปองกับเจ้ามีไว้มาอยู่แอบบ้านด้วยใจก็และคุ้มเขาเก็บวันถึงยามกินยามตาลก็เลยเมพร้อมกับถึงก็ไม่ออกใจสอดหนัง ขึ้นก็ตุนตาลโบดยอยิงโปแล้วขึ้นเอาโตเขาอารามและโยวัดกองกัดเจ้ามีบะแลคุบาโปเจ้าสั่งสอนจุมโตตาลก็ขึ้นบาลึกเลือกำใจเลี้ยงทำไรผูกเบาจุดใหญ่ชัดเจอผู้บาโปเจ้าอินตาวันโลตานีปินโตขึ้นอ่อนโหบอกปันตานเจ้า นาบาดเดียววันนี้ยามนั้นสาธุปีลงอุ่นจริงยามเมื่อตาเข้าใจรู้จึงจะไปเอวหา เลนที่ทางเวียนโตเข้าไปเล่นที่โฮคงกินหงด้วยลงแล้วแต่เมื่ออายุตุ้มตานเก่ายังเบาโกสาวแขนขาวตานแอวเมืองมีหลายบ้านลางเตือนเตียวแอวตานเห็นลูกพระเทศใหญ่เมืองไทย ไปบ่ทำไปได้ความแถวถึงกว่าเมืองมันบุญพานเขาใจกำพอไม่ออกใจซื้อถึงยามเมื่อตุ้มโตตะแลไปเห็นที่ในเมืองโกเลไทยอายุเจ้าพิงโพพอเท้าโขกหลุดมาได้คือลูกพ่อแม่ออกสักชา จักโจปากกันเล ใจยอตันก็ยอยกหลุดมาขึ้นชิ้นที่ผู้ใดเสียแล้วขึ้นมีนามชื่อเจิมเพงชื่อว่าอินจากปัญโยตานิปิโตเลเลเกนมีพยาปัญญาพระเลไว้เหมือนยังมีขูดเบาจุดใหญ่เห็นลูตุ้มตาเจ้าอ่องตันและกับพิจากาตันสามธรรมจริยะเจ้าเล่นมาและจบเก่งไทยบ่เพลงใดสักพอตุ้มตานเจ้าจบทองบ่ว่าหิดกองคอมในเมืองแม่นมาเจสาใดเล่นลูตุ้มตานเจ้าคือลูลดใจโพไทย นาบาดเดียววันนี้ตานก็เป็นโตมีพยาปัญญาไทย ทำเล่นหูไปในและจุดสักสลัดใดเล่นลูขึ้นนี่ฉันสิงนานา นกากองในมีฉันใด ตุ้มตานของใดเห็นมาหัวดที่มาเนบอกพี่น้องก็ไม่ออกสัทธาลูกที่โหคงตุ้มโตตานก่อยายข้าเขายังมุนที่แนบัด กองกัดเจ้าเห็นลูกอดขึ้นสายตาเจ้าพอเล ยังจ้องดูห้องอารามนั่นเจ้าเชื่อวัฒนธรรมเจ้ามีไว้นิโปกาสุนหายกองหือเขามีพินชั้นใด กองใจมันกินอันใดเลผ่อมกองในพอดีบอกมากด มายกออกพี่น้องก็พอไม่ออกศรัทธาตานนี้กินตุนและเมตตาบึงโกนเถภายเปิ้นลู นาบาดเดียววันนี้ที่ว่าจะได้ไปแอวด้วยเห็นลูกบอกกันเบาสอนไผ ลูกหลานมีเหมือนโอเลใจ พวกาหูคืนนี้โมกาตาโมแล้วไปไหนก็เบาฟังที่ว่าที่อาบันพี่น้องก็โมเบาหูหิดกับกองต้านก่อพิโตเล่นจบเละท้องบึงโกนึงมาสั่งสอนหมู่จุ้มใจบานจึงมาเนเก่าจานปืนลูกก็ไม่ออกสักชาของมาปรึกษากันเล็กเก๋ในเขาเจ้า กูปะกาได้พินเก่าบอกของว่าดีดีที่มาจัดเลสีวัตตังโฮงเลนเบาหือให้วอด นาบาดเดียววันนี้ที่รักได้บอกลองกูปะกะได้พินเก่าอันนี้ตุ้มตานเกินเพลงว่าจัดเพลงอันใด ว่าจัดเพลงที่เลใจหาผ่อมไปในแหลมัดลำนากาเล็บปุ่มได้หาซ้ำจองสาวไม่คือโย ตะพิกะเลโนโตก็ออกโกปะกะจบแสนลงกัดเกี่ยวบ่ปิงตังเลโนริวเศร้าก็บ่ได้เมมิงเจ้ามีว่าเหตุว่าเมอีคำดีอันนี้ปินเตียวมีกอดแมงแลบขังได้อยู่บ้านลูกที่กรุงเขตยางมุนยกตุปีลงอุ่นปิงเนปันก็โกจูเอาจุกจันลงเต่าไล่คุณก็บางแวกกินจัดไอ้ในเก่าก็แถมเติมใจบุญนั่งซุนกันเลเต่าหาด้วยคืนนี้เต่าหาด้วยลายการเบาหยาบจิตจับด้วยหาไม่ซ้ำเติมปินเสา นาบาดเดียววันนี้เมื่อก็เจาะโจกันเสาะเตาหาความมีเจหลายอย่างคือเกหลังพื้นลูก็ตึงมาเหลับปัดเกณฑ์ที่ว่าจะก็แสนวันดีกุนเกณฑ์ป่าอินเมแทบอย่างตาแหล่งลายเจได้ใจใส่ศรัทธาปรึกษากันหาด้วยจึงเศร้าและกับคืออินกาไม่ที่สิ่งเรียบร้อยจึงเปลี่ยนเจอกูตาจังกูเลผ่อมไปหรือบ่เกิดหลอด จึงขอหาจอดสิ่งจึงซ้ำนี่ไปหักโกมันจึงใจกันเลหันเต็มจันเลหอจอดที่ตาไปบอกหือตาลูบึงโกนได้ปกเสา มันบ่ได้กินกันเบาหมูจุ่มเตบาน นาบาเจอวันนี้ไทยบ้านดังได้คัดคันอันจิตใจใส่ปาจุมมีรถพอเลกาเปิ้นแถมเติมมือลับ คือหน้าแถมเติมมือลากต่อจันพ้องได้คุณต่อก็ปิ้งกังกับโล ลดลงความลายลำหลั่นจันเมื่อก็อดคำได้จอยกัน ก็แถมเติมใจบุญที่ว่าตามุนหน่อยปันเจ้าเมงามกุมหอบเมลักเจ้าดอกไม้และโจเมอีมินจึงอันกัดยินสะเลหน่อยคำดีที่เมหักเมมักอยู่คู่มือที่ว่านางคันสั่งปัดโวสองสามกุงเปิ้นสินโฮเลสัมมีกาก็รถขี่ที่ใจด้วยโทราเทียด้วยลำหน่อยมันของปินลำจันเมืองลงได้ปินสัทธาลงต่อคุณโคนี่ลายอย่างไม่หักได้คุณโตบ่ใจง่ายสีอัน นาบาเจวันนี้งานตัวปอน้อยอุ่นคำและกันเมเต็มควัน ที่ว่าละตามันกว่าอีแขกเมื่อก่อนนอนแลบไก่กันแล้วนี่แถมเติมใจบุญงานตามุนหน่อยคำเจ้าเมงามและอีไอ ใสใสหนังขึ้นนี่พี่น้องหุ่มไฟนาตาลเปิ้นก่อจักแปลงโลงงามที่อันซ้อนบอกจุมพระพี่น้อยยังมีเป้าหูจุกบ่ให้ได้ทอนแหงโตทำแล้วก็พิมพ์ใจกันจุกันสั่งโฮงงามและหลังใหม่ให้ก็ใจใส่สิ่งผู้ปอบอกกึดลังใส่ใจ จึงสักหาวันปุกหาวันหมดเล่ใส่โจกันปรุงจิตใจเล่ได้ปุกเสาใส่คือเสาชื่อสิ่งเรียบร้อยจึงไม่หลับเว้งอันนี้ใจแต่มาเจ็ดเละเจงว่าปันตังโหทีก็ปาทามา นาบาเจวันนี้เบาละได้เฮเจ แม่นมือปีลงเป่าเขาลอดและปัน383โตแทบทีดีจัดทีได้ดินวันเดินออกในมือเดินหกได้ออกแล้วก็ตามคำวันดีไทโปมันก็พิงกังเลนูวักโจกะแลได้ปุกเสากับคือเสาชื่อสิ่งเรียบร้อยก็จุกันได้ใส่ใจ กันว่าสลาเปิ้นเปิ้นอกก็เลยใจ ตมาเปดูไว้คาลานาดสังหากให้เรียบร้อยก็นับอ่านลายเดินก็มีที่จักไว้เล่ปืนปืนของหังปุราบนเบนเต เสสาเถินเรียบร้อยจะดีเหนือแก่ตากันมาพยาลุกที่โกเลไตมาหันยอมยอกูกูเดี๋ยวนี้จะขับบอกหือปืนลู่เดินดีออกมา กินเวลาว่าที่ใดกันที่เฮยาดกันว่า15 ค่ำหักเขาดอดแล้วได้กินกังไผมันกินใจกันว่าที่ใดยอตางก็เลยยกยือ นาบัดเดียววันนี้ใครก็ใจจุ่มสิงกูก็จิตใจใจป้าจุ่มสิงศรัทธาที่โกงก็เลยไกล คืนนี้ไปบอกดึงลอดเต่า ลิกลาบุญเขาลอดแล้วโจกันได้จิตใจเจียวมาแม่นกาลาเวลาเขาถึงมาจับจอดดีเจ้าที่เขาฮอดแล้วเดินที่สู่ปิงว่าคุณยิงก็เลยตายพร้อมไทยมันใสใส ปืนก็มาเฮ็ดไฟใหญ่กว่างจอมคอนแอนลำบุงบุงไง นักบุงไงบ้านยางมุงและวัดนะ นักบุงไงบ้านยางมุงก็ในวัด กองกับเจ้ามีไว้ก็ฟ้อนถึงเศษบุญจ้าเดี๋ยวถึงเวลาหนูจุงจางลองตกที่สองนอเจ้าพี่น้องขึ้นมาเป็นกันวอนของคำข่อยมันก็รับของเบานอนฝัน ใจกะเลเกี่ยวดัดคืนนี้เกี่ยวแดงคำโทรบอกกึดจอดเจ้าพี่น้องก็มาจานคับโซ ปุ่มพอใจเก่าศรัทธาก็ไปโกเม นาบัดเดียววันนี้นี่เจข่อยขับลองบอกกาได้ใช้กาดโหหางบึดหนึ่งแม่จะขับจุงงามลาโตดีสอบบอกนักไว้ขับบอกหรือมันเจียมขึ้นกว่าเรือปีสิบปูนใจแต่มาขับเจียมคุณนี่แถมแดดเลี้ยงดูกากะว่าหลาสักน้อยก็เหมือนที่เรือเฮงาก็ยังมีเร็ว